ตอนนี้ทุกอย่างปิดหมดแล้วนะครับผม
นะคะ
นะครับ
คณะครุศาสตร์นะครับการโชว์เชียร์ประจำปีการศึกษา 2557 มาในคอนเซ็ปต์ 94 ปีก้าวสู่หนึ่งศตวรรษ คณะครุศาสตร์เชิดชูครูผู้สร้างคน หลักการและแนวคิดในการออกแบบฉากด้านบน ได้แรงบันดาลใจมาจากคณะครุศาสตร์ที่ก่อตั้งมาแล้วกว่า 94 ปี มีสัญลักษณ์ของคณะครุศาสตร์นั่นคือเปลวเทียนที่เฉิดฉายอยู่บนตัวหนังสือ ครูก็เหมือนผู้นำเทียนส่องทางสว่างแก่ศิษย์ทางด้านบนมีพระตราพระราชลัญจกร เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจขอเชิญท่าน พบกับการแสดงเชียร์ของคณะครุศาสตร์ครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
รบกวนน้องๆที่อยู่ในสนามขยับถอยหลังมานิดนึงนะครับเพื่อสะดวกต่อการเก็บภาพนะครับขอรบกวนแหวกทางนิดนึงลูก
ระวังนะครับแสงสีเสียงนะครับอันตรายจากพลุนะครับนั่งใกล้เวทีเกินนะครับ ขยับออกมาสักนิดนึงนะครับผม
ตรงไหนมันตรงกลางไง
จะเอาอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย
น่าจะมีไมค์ให้กองสักสองตัวเนาะ โยกแล้วเฮ้ยเริ่มโยกแล้วเฮ้ยใจเย็นพี่
ครุศาสตร์เด่นดัง คารุ
มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ผู้เฟื่องเรื่องชื่อลือนามทั่วสยามเกียรติงามขจร โดดเด่นศักดิ์ศรีด้วยพระราชลัญจกร สัญลักษณ์งดงามบวร ตราพระราชทานสำคัญ ที่สุดของความภูมิใจราชภัฏรักษาไว้มัน เราจะกอบกิจการงานช่วยสร้างสรรค์บ้านเมืองของตน ถวายแด่ไทยมหาราชภูมิพล พระบารมีเลิศล้นคุ้มเกล้าของชนทั่วทั้งแผ่นดิน ธงเขียวขาวโบกสะบัดราวประกาศปรัชญาของเรามีสิ้น สถาบันอุดมศึกษาเพื่อพัฒนาท้องถิ่น รำลึกถึงพระคุณแผ่นดินแดนถิ่นแห่งวิชาการ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลทุกคน ตั้งมั่นปฏิญาณตนจะเทิดทูน
หยุดคนไม่ได้นะ
พระผู้ปกครองมวลผสมด้วยความเที่ยงธรรม ขอกราบพระยุคลบาทวันและวรจักรีทรงพระเจริญ
ถ้าถ่ายลีด ความต่างระดับแสงมันเยอะ เออ เนี่ย ถ้าเอาสแตนสวย ลีดไม่ได้เลย ลีดไม่ได้
มาครุศาสตร์
โพสเลย โพสเยอะโพสเยอะ
พวกเราชาวครุศาสตร์ราชภัฏพิบูลสงคราม อยู่ใจในนามแหล่งผลิตสร้างศิษย์การสอนสร้างชื่อสร้างเสียงสร้างเกียรติกำจรสร้างการสอนสร้างผลิตสร้างศิษย์เป็นครูโรงเรียนเพียรภักดีสร้างศักดิ์ศรี สถาบันดีของชุมชนของคนทุกครู สร้างครูดีศรีพิบูลคนรักครู จากวิทยาลัยครูสู่ราชภัฏคนของประชา ฟ้าขาวพาวจรัสเฟื่องชูพัฒน์ วัฒนาสร้างศรัทธาพระมาสู่ สร้างศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นครูสมความรู้ สมคุณธรรมนำจัญญาสู่สังคม เด็กไทยอยู่แห่งใดเราไปถึง เป็นที่พึ่งนำความรู้ไฟสร้างสม เราอดทนเรามานะเพียรเพาะบ่ม สร้างเด็กไทยให้งามสมสง่างาม
ครุศาสตร์ของประชา
เขาเรียกฉันว่าคุณครูคุณครู
ของปวงประชา เรานักศึกษาศึกษาศึกษาแม่พิมพ์ของไทย ทั่วแคว้นแดนดงพฤกษ์พงป่าเขาชาวนาชาวไร่ ถูกเรียกเข้าใกล้ครูครับครูขาหนูหนูอยากเรียน นี่คือความจริงความจริงความจริงทั่วแคว้นแดนไทย ประชายากไร้เด็กเล็กทั้งหลายไม่ได้เล่าเรียน จึงได้กำเนิดเราชาวคอบอผู้มีความเพียร เพื่อเป็นแสงเทียนแก่มวลนักเรียนทั่วถิ่นแดนดอน
แสงไม่ถึงแสงไม่ถึงแสงไม่ถึง เปลี่ยนเครื่องให้เขาหน่อยดิ ร้อนมากเลยไอ้ติกาเครื่องร้อนแล้ว ฮะ
ก็ยังเปล่งแสงแวววาวถึงจะลู่ตาเมื่อลมพัดมา เหมือนดวงใจ ที่แกร่งกล้า ของครูผู้มีศรัทธาอุทิศตนมาเพื่อทำหน้าที่ครู ครูคือ ผู้นำทางให้ ศิษย์รักมุ่งสู่หลักชัยในดวงไทยไม่วายแสงห่วง แม้ เวลาเลยลับลวงแม้งานจะแสนหนักสวงพวกเราทั้งปวงรักในอาชีพครู ครูมี หัวใจ ตั้งมั่น มีรักให้ศิษย์ทั่วกันไม่คิดหมายปั่นแบ่งไปให้ใคร
ไม่ใช่
รักที่ครู มอบให้คือรักติดด้วยดวงใจเป็นเส้นสายใยเชื่อมโยงต่อกัน ดวงใจ ไม่เค ยพันเปลี่ยนสอนศิษย์ด้วยความภาคเพียรให้สมเป็นเทียนที่ล้ำค่า ครู ก็ภูมิใจ ว่าศิษย์รักที่ฟูมฟักมาให้มีวิชาหากินทั่วกัน จากการนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น เอาคุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามทุ่งนา มาเถิดครูไทยร่วมใจสนุกเฮฮา อย่ามัวเศร้าเลยนะ รีบมาเริงร่าร่วมกัน ร่วมกินร่วมนอนร่วมทำพักผ่อนสุขสันต์ร่วมคิดและช่วยกันร่วมเรียนสร้างสรรค์ร่วมกันเฮฮาทำดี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  ตึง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 ลำพูกระดึงเขตเมืองเลยโอ้ต่อยลมเจ้าเอ๋ยบอกสาวเมืองเลยว่าใจผู้บ่าวยังคิดถึงอยู่ลำลำก็เคยใจดำที่ไกลจากสาว ถ้าอายเก็บเงินจากข่าวที่ไปมั่นสาว
ได้ข้างล่างข้างบนก็ไม่ได้ ได้ข้างบนข้างล่างก็ไม่ได้
ที่เมืองเลย
ยิ้มให้ก็แล้ว ไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผย หน้าตาก็เห็น องศาก็เห็นไม่เห็นเขาแต่เต้นเห็นแต่เธอ ทำตีลูกเสือซึมเมื่อยังเคยไม่ขอ น่ารำคาญ
ผู้สาวผัวเพอขอเสียงหน่อยเร็วพอได้แหลกเลวทำเลวอย่างใดแค่เต้นนานให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาให้ยาดานินทาลูกไพ่ขอมีสุขใจสักวันเถิดนะยังรักลูกผัวตลอดเวลาแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุงานหลายๆไม่ตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนจักเป๊กจังค่อยออกอาการชมลมผัวเพอนำกันมาเด้อมา
ผมนี่ดูลืมถ่ายเลย ดูก็ลืมถ่ายเลยกู
นิทานนมนานกะเลปูนาแกตัวใหญ่สักที เอามือไปจับปูก็งับทันทีจะทำยังไง เอาไม้ไล่ตี ตีก็ตีไม่ถูก ก็ไปตั้งใจตี ปูมีขามากมายแต่ทำไมหัวปูมันไม่มี ปูมีตาข้างตัวแต่ทำไม หัวหมูมันไม่มี
เกิดในครอบครัวระดับปานกลางแต่ชีวิตมันดันอยู่ในกรุงมาความรักในบังเกิดมันก็เลยต้องทำทุกอย่างเก็บเงินทั้งเดือนมาผ่อนคอนโดกว่าจะได้โทรศัพท์ไอโฟนดูหนังที่ซีนีเพล็กซ์เดินกันที่เซ็นทรัลเวิลด์ หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยบานในธนาคารเท่าไร ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหมกับรักที่ทรหดเกินไปกับคนคนหนึ่ง ผัวเก่าคนนี้ นั้น ทุกวันยังคิดฮอดเจ้า
จะถือเป็นรางวัลอันอำไพ ศิษย์ก้าวไกลคือของขวัญรางวัลครู
ทุกคำบนว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี ด้วยใจ สุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจ ให้ครู ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าสิทธิ์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแข่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจ ให้ครู รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้ครู
ปาเจ ราจาริยา โหนติ คุณุตตารา นุสาสกา
ขอเสียงปรบมือเลยครับ
โอ้โห เรียกว่าเป็นการโชว์เชียร์ระหว่างประเทศเลยทีเดียวคุณแจ๊ค